สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการดูดวงประจำเดือนนะครับของช่อง OSATI Channel นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 ก็จะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือจะทาย 1 คลิป 1 ราศีนะครับมี 12 ราศีนะครับก็จะทายทั้งหมด 12 คลิปนะครับแล้วก็ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดพร้อมสถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับซึ่งการใช้ลัคนา เกิดในการทายดวงนะครับจะมีความแม่นยำมากกว่าการใช้ราศีหรือว่าวันที่เกิดของปีเนี่ยทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกรกฎาคมปี 2564 เนี่ยนะครับดวงของแต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันที่คนลัคนาราศีตุลนะครับต้องบอกก่อนว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับดวงชะตาจะไม่ค่อยดีนะครับจะได้รับความกดดันค่อนข้างที่จะมากนะครับในชีวิตนะครับถามว่าเรื่องที่กดดันเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรนะครับก็ต้องตอบว่ามีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับเรื่องของทรัพย์สินภายในบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะมีปัญหาเหล่านี้เข้ามารบกวนทำให้คนลัคนาราศีตุลนะครับได้รับความอึดอัดนะครับแล้วก็อาจจะกระทบกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีตุลด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นนะครับในช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับแต่ว่าก็จะมีปัญหาและความหงุดหงิดใจเนี่ยเข้ามาได้อยู่บ้างนะครับแต่ไม่มาก เหมือนกับช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับทีนี้มาดูเจาะเฉพาะเรื่องของการงานและการเงินนะครับอันที่จริงแล้วเนี่ย ช่วงที่จะมีปัญหานะครับมากๆนะครับก็คือช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ เรื่องการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของการงานของคนลัคนาราศีตุลนะครับจะได้รับผลกระทบนะครับจากปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาของคนในบ้านหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่ดินนะครับหรือว่ากองมรดกในบ้านนะครับหรืออาจจะเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ในบ้านมีปัญหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือไอ้ปัญหาจากในบ้านเหล่านี้เนี่ยทั้งคนแล้วก็ทรัพย์สินสิ่งของในบ้านเนี่ย มันจะกระทบนะครับเรื่องของการงานและการเงินของคนลัคนาราศีตุลเนี่ยในเดือนเนี่ยโดยตรงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนลัคนาราศีตุลเนี่ยทำงานเดือนเนี่ยจริงๆโดยเรื่องของเนื้องานเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันจริงๆแล้วเนี่ยการงานเนี่ยถ้าตั้งใจทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จดีด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าไอ้ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมเนี่ย มันจะมีปัญหาจากทางบ้านที่บอกนะครับมารบกวนทำให้งานที่ น่าจะทำได้ดีแล้วก็น่าจะทำได้สำเร็จเนี่ยกลายเป็นว่าได้รับความเสียหายแทนนะครับเพราะว่ามันถูกรบกวนทำให้การแบ่งเวลามีปัญหาหรือว่าทำให้ไม่สามารถที่จะโฟกัสหรือตั้งใจกับเรื่องงานได้เต็มที่นะครับแทนที่งานจะออกมาดีเนี่ย เหมือนกับที่คาดการไว้เนี่ยปรากฏว่ามันก็เลยไม่ใช่ตามนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วปัญหาเรื่องของในบ้านในครอบครัวเนี่ยมันยังกระทบกับเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองของเราอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงวันที่1ถึงวันที่19กรกฎาคมเนี่ยคนลัคนาราศีตุลเนี่ยจะต้องระวังให้มากๆนะครับเพราะมันกระทบกับหลายๆด้านของชีวิตนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการงานและการเงินของคนลัคนาราศีตุลนะครับจะปรับตัวดีขึ้นอย่างมากนะครับในช่วงของวันที่20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับการงานและการเงินเนี่ยจะมีความเสถียรมากขึ้นนะครับได้รับโชคลาภนะครับจากการทำงานนะครับอย่างไรก็ตามโชคลาภเงินทองแล้วก็ความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินนะครับในช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ย ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะไม่เกิดนะครับจะต้องขยันอดทนแล้วก็ออกแรงสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการงานในช่วงท้ายๆเดือนนี้นะครับมันจะเป็นการงานที่ มีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือว่าต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าคนลัคนาราศีตุลคนไหนนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องต่างถิ่นต่างแดนนำเข้าส่งออกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้อานิสงส์ทางด้านการงานเนี่ยดีเป็นพิเศษนะครับส่วนเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับทั้งเรื่องคนในบ้านแล้วก็ทรัพย์สินภายในบ้านนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเดือนนี้จะมีปัญหามากๆนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่19กรกฎาคมนะครับไอ้ปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยมันจะกระทบหลายเรื่องมากๆนะครับมันจะกระทบเรื่องการงานการเงินแล้วก็กระทบเรื่องความรักความสัมพันธ์ ของคนลัคนาราศีตุลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องรอนะครับอดทนรอไปถึงช่วงวันที่20ถึงวันที่31กรกฎาคมก่อนนะครับแล้วสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันถึงจะเริ่มดีขึ้นนะครับสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่19กรกฎาคมนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีตุลนะครับจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางบ้านนะครับที่เข้ามารบกวนอย่างที่บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ดวงของคนรักคู่รักของคนลัคนาราศีตุลเองเนี่ยก็ไม่ดีด้วยนะครับในช่วงนี้ทำให้มันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วพอเข้าสู่ช่วงวันที่20ถึงวันที่31กรกฎาคมนั่นแหละครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีตุลเนี่ยถึงเริ่มฟื้นคืนกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะครับจะได้มีโอกาสพูดคุยเปิดอกเปิดใจทำความเข้าใจกันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอดทนรอนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักของคนโสดนะครับ คนลัคนาราศีตุลคนไหนที่ยังโสดนะครับ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ มันไม่ดีเอามากๆนะครับ ไม่ควรที่จะรับใครเข้ามาเลยนะครับ ไม่จำเป็นเนี่ยอย่าเพิ่งคุยกับใครใหม่ๆนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้คนไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับ หรือไม่ก็เป็นคนที่เข้ามาแล้วเนี่ย คนที่บ้านเราเนี่ย คนในครอบครัวเราเนี่ยไม่ชอบหน้านะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายได้นะครับ ควรจะต้องรอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมก่อนนะครับ นั่นจะเป็นโอกาสที่ดีกว่าที่จะได้เลือกคบเลือกคุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ซึ่งมีโอกาสมากๆนะครับที่จะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ เข้ามาพร้อมๆกันหลายๆคนนะครับ ในช่วงของวันที่ 20 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งอาจจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ อาจจะเจอกันเพราะว่าไปออกงานทางสังคมนะครับ หรือว่าไป มีกิจกรรมกับคนหมู่มากนะครับ อาจจะเป็นทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเจอหน้ากันนะครับ แล้วก็ได้เจอกันอะไรอย่างนี้ หรือว่าอาจจะเป็นแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็คนที่จะเจอนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบอาจจะมีความสามารถทางภาษาหรือมีความสามารถพิเศษบางอย่างนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่เสน่ห์ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ ถ้าจะเริ่มต้นคบกันนะครับ มันอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยเนี่ยมาเป็นบททดสอบบทท้าทายเรื่องความรักก่อนนะครับ ซึ่งผมมองว่าคนลัคนาราศีตุลเนี่ยก็น่าจะผ่านบททดสอบอันเนี้ยไปได้โดยไม่ยากนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องแบบสู้เพื่อความรักสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวง 12 ลัคนาราศีนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 นะครับ ก็สมมุติว่าถ้าใครสนใจเนื้อหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะปรัชญานะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Channel แล้วก็ เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ได้นะครับ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ